ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ วันนี้ก็เป็นวัน ทำงานอีกวันหนึ่งนะครับ ของเดือน ตุลาคมนะครับ กลับมาพบกันนะครับกับคนตอนเช้าช่วงเช้าหน่อยวันนี้ ข้างล่างก็จะเป็น วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิม นะครับ ที่อยู่ในหม้อเนาะผมก็ ทำการเปิดแล้วล่ะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในชุดนี้ก็ตั้งใจว่าจะ เตรียมไว้ให้กับ คณะญาติ สายบุญนะครับ เตรียมมาให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ที่ ร่วมบุญกันมานะครับ อีกคำลบหนึ่งนะครับ รวมทั้ง ผู้ที่ประสงค์จะต่อยอดบุญเนาะ รวมทั้งในงานด้วยในงานวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ด้วยนะครับ ในวันทอดพระป่า นะครับ ในชุดนี้นะครับก็เป็น หม้อใหญ่อยู่พอสมควรก็เลือกหม้อใหญ่นะครับ เผื่อว่าจะได้จำนวนเยอะๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นอะไรนั่นเพื่อนนะ วันนี้ก็วันที่ 26 แล้วครับ 26 ตุลา แป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวก็นับจำนวนนะครับ นับจำนวนดูเผื่อ ท่านให้โชคให้ลาภเนาะ ครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง แต่ดูแล้วเนี่ยเป็นพระขุนแผนแน่นอนนะครับ นี่นะครับ วันนี้ใช้แสง แดดนะครับ ใช้แสงแดด พระพายนะครับ พระเพลิงพระพาย พระเพลิงกับพระพาย ดินน้ำลมไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพิมพ์เริ่มสวยแล้วนะ เริ่มมีรูปทรงสวยงามแล้ว จะมีคราบด้วยนะครับเขาอยู่ ในหม้อเขาจะมีความชื้นอยู่ ก็ จะมีคราบมีอะไรดันขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงบอลด้วยนะครับ ในพระชุดนี้ลงบอลด้วย เดี๋ยวดูใกล้ๆสักหน่อยนะครับ แสงแดดธรรมชาติเป็นยังไงเนาะมันจะนั่นไหมนี่นะครับนี่นะ จะมีบอลให้เห็นนะครับ จะมีบอลให้เห็น สายบอลสายแร่นะครับนี่นะสายบอลสายแร่ ทาเต็มอยู่ แล้วก็จะมีคราบอันนี้ขึ้น นี่ด้านหน้าเต็มเลยนะครับ ขึ้นเป็นคล้ายๆกับหยักใยแมงมุมอ่ะเป็นหยักใยเป็นฝุ่นอะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูองค์อื่น เหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อคล้ายๆกับพระขุนแผนในชุดก่อนนะครับ แต่อันนี้จะ วรรณะของท่าน รูปร่างของท่านก็จะแตกต่างกันอยู่ ด้วยที่เก็บนะครับ ด้วยที่เก็บ นี่นะครับ อันนี้จะมีเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะลองเอามาก่อนนะค่อยส่องเนื้อกันทีหลังเนาะเพราะว่ามันแดดมันดูไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าขยายดูแบบนี้ก็อาจจะได้อยู่เดี๋ยวเราลองดูจำนวนก่อนนี่นะครับ มันจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้ละเต็มทุกองค์เลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอามา มอบให้กับเพื่อนๆที่ร่วมสายบุญกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการขอบพระคุณ เดี๋ยวก็จะรวบรวมใส่ซีทที่ สายบุญเราส่งมาให้นะครับ เป็นซองเดี๋ยวก็จะใส่ในนั้นแล้วก็จะส่งไปให้เพื่อนๆนะครับ หลังจากเสร็จงานบุญนะครับ หลังจากเสร็จงานบุญ ส่วนเจ้าภาพใหญ่สายประธานอุปถัมภ์ประธานสายกรรมการสายเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวท้ายนะครับ หลังเสร็จภารกิจเดี๋ยวก็จะว่ากันเดี๋ยวจะจัดมงคลให้นะแทนคำขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนับดูจำนวนเลยดีกว่าแล้วกัน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เตรียมผ้าขาวมานะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ ช่วงนี้ก็เริ่มเย็นๆแล้วนะครับ ทางอีสานเริ่มลมเช้าๆเริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นๆเริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้วแต่เขาว่าพายุจะเข้าไม่รู้จะเป็นแบบไหน นะครับ หลบแดดดีไหมหน่อย ดีไหมเนี่ยหลบแดดดีไหมเนี่ยมันมีไฟเตรียมไฟไว้อยู่เผื่อมันไม่ได้การนะครับ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวจะลองนับดูก่อนนะ ค่อยจับนะครับ แสงธรรมชาติ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่รูปทรง นี่นะครับ เปิดแสง เปิดไฟช่วยหน่อยแสงไม่เป็นไรเนาะครับผม เดี๋ยวมาดูจำนวนกันเลยดีกว่านะครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวจะ เอาไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่ประสงค์ต่อยอดบุญนะครับในวันงานด้วยครับ วันที่1นี้คำชะโนดก็เปิดนะครับ เปิดแล้วนะครับ แต่ก็ต้อง มีใบผ่านทางนั่นเพื่อนโอ้ยดูสินี่เขาจะเป็นคราบแบบนี้นะ คราบทั้งองค์เลยนะครับ ทุกองค์จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดเลย เขาเป็นของเขาเองนะครับ โดย ลักษณะของการที่เขาอยู่ในหม้อเนาะในหม้อ ความชื้นความอะไรอยู่บนอยู่ล่างใช่หมดเลยครับ มันเกี่ยวกันหมดเลยนี่นะครับดูนะ เดี๋ยวดูกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เขาจะมีบอลเท่าที่ดูนี่จะมีบอลทองแทบทุกองค์เลยนะครับ อย่างองค์นี้ติดเยอะเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมแสงนี่ติดเยอะเลยนะครับองค์นี้มีเยอะ สวยครับถือว่าเป็นรูปทรงสวยงามนะครับ ก่อนที่จะมาถึง15นั่นแหละนะครับ สวยครับน่าจะเยอะอยู่นะใบนี้ใบใหญ่ครับไหใบนี้ใบใหญ่ใบใหญ่กว่าอยู่ นี่นะครับ บางองค์ก็จะล่อนบ้างนิดหน่อย ตามธรรมดาเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้อัดอะไรนะครับเขาจะอยู่ในนั้นแบบนั้นอาจจะกระทบกัน เวลาเราจับยกจับวางนะ นี่นะครับ ก็เมื่อวานก็ทักทายกันไปนะครับก็ปรับเปลี่ยนมุมห้องหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาดู เรื่องวัตถุมงคลกันต่อครับวันนี้เป็นชุดไหนะครับที่ออกมา นี่นะครับ ไซส์เขาก็จะเท่ากันเกือบทั้งหมดนั่นแหละนะครับแต่ว่าอาจจะมีองค์ที่มันดูเพรียวๆอาจจะ ด้วยอุณหภูมิเขาหดบิดเบี้ยวบ้างเนาะก็มีอยู่นะครับ เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาโอ้องค์นี้ก็บอลเยอะนะครับนี่บอลครึ่งเต็มจะครึ่งเลยนะครับนี่ นะครับ ส่วนการส่องดูเนื้อคงจะส่องไม่หมดนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะนับไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับนับก่อนว่ามีกี่เท่าไหร่ นะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่นะครับก็คงจะน่าจะสูสีแหละเพื่อนๆเรา ที่ร่วมบุญกันมานะครับเฉพาะในส่วนของ ผู้ประสานเนาะ มีจิตใจ อันเป็นศรัทธาแล้วก็ช่วย บอกบุญบอกบุญนี่ก็ถือได้บุญนะสายบุญตามครูบาอาจารย์ท่านบอกเอาบุญไปบอกคนโน้นคนนี้ช่วยทำบุญต่อยอดบุญอะไรเงี้ยได้บุญกันหมดนะ นี่นะครับ นับไปอีก บางคนก็ต้องสละเวลาส่วนตัวเนาะแพ็ครวบรวมเก็บส่งมาอีกนะครับขอบพระคุณขอบพระคุณจริงๆนะครับ ทุกสายบุญเลยนะครับก็ หลายคนก็ทยอยมา บางท่านก็โอนมาแล้วนะ โอนมานะครับ อาจจะด้วยเหตุอะไรหลายๆอย่างท่านก็โอนร่วมมาทางบัญชีบุญนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับก็รวบรวมไปหมดแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยสรุปไปเรื่อยแหละนะครับ แจ้งยอดแจ้งอะไรให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ยังไม่หมดนะเดี๋ยวนับก่อนนับแถวละ10มันจะได้ง่ายๆเดี๋ยวก่อนนะครับ1 2 3 4 7 8 9 10นับแถวละ10อันนี้8 9 10 7 8 9 10น่าจะเกิน50 60แน่เลย8 9 10 7 8 9 10อันนี้1 2 3 7 8 9โอ้อันนี้สวย บอลเต็มเลยนะครับองค์นี้สวยครับสวยสวยสวยบอลเต็มเลยนะครับองค์นี้3 4 5 9ไหมเนี่ย7 8 9 10อาจจะได้100องค์ด้วยนะนี่นะ6 7 8 9 10 10ต่อเลย11 12 3 14 15 16 7 8 19 20อ้าว20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยังเหลือยังเหลือยังเหลือครับยังเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่อย่างละ20นะครับนี่อย่างละ20นะ สูสีน่าจะเป็น100ละมั้งนี่น่าจะเป็น100เดี๋ยวจะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ก็เป็นหม้อดินนะครับหม้อดินเผาแหละครับนะหม้อดินเผา โอเคหมดแล้วหมดแล้ว นี่นะครับหมดแล้ว หมดเกลี้ยงแล้วนะครับหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ อ้าวข้างในเขียนอะไรนะ หรือเป็นอ๋อ นี่ว่าเขียนอะไรนะครับมันเป็น ไอ้นั่น แหมนี่เขียนนี่ว่าเป็นตัวหนังสือมันเหมือนกับจอจานงองูเนาะมองเข้าไป เป็นไอ้นั่นครับเพื่อนๆ เป็น เทียนเป็นเทียนเป็นเทียนเป็นผึ้ง มันเหมือนกับอักขระมองลงไปครับเป็นอะไรตัวอะไร นั่นแหละ โอเคให้นับต่อนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ อ้าว20 40 60 80โอ้80 90 100 110มี114องค์นะครับเพื่อน มี114องค์นะครับนับแล้วนะครับได้114องค์นะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะแพ็คใส่ซีลนะครับไว้ แยกเป็นองค์เป็นองค์นะครับที่เพื่อนๆสายบุญเราส่งมาให้นะครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณ114องค์ครับ114องค์114องค์นะครับเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวมาดูเนื้อกันสักหน่อยนะจะได้ เห็นก่อนนะครับก่อนจะหยุดคลิปเนาะวันนี้ครับผมเช้าวันที่25ตุลาคมนะครับวันนี้ โรงเรียนเปิดไม่ได้แล้วครับเมื่อวานประชุมกันแล้วคุยกันแล้วนะครับเพื่อน ว่ากันไปเนาะโอเคนี่นะครับเราใช้ไฟช่วยสักเล็กน้อย นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนื้อหา นี่นะครับก็จะมีบอล เคลือบครับบอลเคลือบนี่ ทาบอลนะครับเอียงดูก็จะเห็นอยู่นะครับเอียงดูก็จะเห็น สวยสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์นะครับจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็สวยสมบูรณ์ หลังเรียบนะครับหลังไม่มียัน อาจจะเป็นกด รอยกดนิ้วมือนะครับหลังไม่มียันนะครับขอบธรรมดาเป็นบล็อก ชุดนี้ก็น่าจะไม่หินมีดโกนก็น่าจะเป็นหินมีดโกนแล้วครับเพราะเริ่มคมสวยอยู่นะครับ ถ้าไม้ก็จะมีเซนๆเนาะ นี่นะครับ นี่บางองค์ก็จะบิดเบี้ยวบ้างนิดหน่อย ยันไม่ครบบ้างก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เขากดเนาะแล้วแต่มวลสาร แต่พิมพ์ทรงเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดที่อยู่ในนี้ อย่างองค์นี้ดูสิ เห็นไหมครับ เอียงเข้าไฟอย่างเงี้ยสวย สวยครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆสักหน่อยคราวนี้ ดูเนื้อข้างนอกคล้ายๆกับสีชมพูนั่นเพื่อนนะ ดูข้างนอกคล้ายๆกับเป็นติดชมพูแต่พอร่อนออกมาก็จะเป็นขาวนี่ครับ น่าจะมีน้ำว่านสบู่เลือดอยู่ด้วยแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับดูเห็นหยักใยไหมครับเห็นเป็นฝุ่น ดันขึ้นมาแบบนี้ครับ เพื่อนๆได้ไปเพื่อนๆอย่าไปปัดออกนะครับอย่าไปปัดออกนะครับเพราะเป็นของเขาแบบนี้มันไม่มีผลต่อเนื้อพระหรอกนะครับแต่เขาเป็นอยู่อย่างนี้ของเขานะครับมันขึ้นมาเองนะครับ เขาขึ้นมาเองนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับด้านข้างก็ขึ้นนะ นี่ด้านข้างก็ขึ้น ขึ้นทุกองค์ครับขึ้นทุกองค์ ไม่ใช่ขึ้นองค์เดียวนะครับขึ้นทุกองค์มีทุกองค์ครับ อันนี้มีติดเทียนด้วย น่าจะติดแต่ตอนที่แกะออกมาเนี่ย นี่นะครับ สวยครับสวยถือว่าสวยงามพระชุดนี้ นี่ในหม้อเลยนะครับนี่นะครับ เนี่ยเนื้อเขาจะออกคล้ายๆชมพูเนาะเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะเห็นไหมเอ่ย เจออุปสรรคอีกแล้วล่ะ มองไม่เห็น เนี่ยนะครับเนื้อคล้ายๆกับเนื้อชมพูเนี่ยเนื้อตัวนี้ ครับ โยกไปหาแสงแดดดีไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ สบายๆนะครับเพื่อนนะ นี่เอาแสงแดดธรรมชาติเลย กำลังปรับเปลี่ยนห้องครับตอนนี้บรรยากาศอาจจะเปียกๆทะแม่งทะแม่งหน่อยนะครับอุปกรณ์ก็ไม่มีนะครับเก็บ เดี๋ยวช่างเขาจะมาจัดการนะครับ นี่นะอันนี้โดนแสงธรรมชาตินะครับดูบอลนะครับดูบอล นี่ฝุ่น ขึ้นมาอย่างนี้เลยครับเนื้อออกโทนคล้ายๆชมพูอะมองเห็นเป็นสีชมพูนะครับแหมมองเห็นเป็นสีชมพูแต่ว่าพอร่อนออกมาเนี่ยจะเป็นสีขาว เนี่ยร่อนออกมาก็จะเป็นสีขาวหน่อยๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูองค์อื่นนะครับดูองค์อื่นไปอีกนะครับดูไปเรื่อยๆอีกสักหน่อยนะครับ นี่องค์ดูบอลเยอะนะครับตัวนี้ติดเยอะบอลเยอะสวยครับ ร่อนก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ มันร่อนก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันมีสิทธิ์ร่อนมันกระทบกันเนาะ ชุดนี้ไม่ได้เคลือบยางนานะครับ ไม่ได้เคลือบนะครับเพื่อนนะ เป็นอีกชุดหนึ่งของเขาในวาระเขานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสักองค์หนึ่งเอา นี่นะครับ ดูคราบเขาขึ้นนะครับ คราบขึ้นนะครับปลาตามนี้เลยนะครับ สุดๆเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ให้ส่องกับแสงพระอาทิตย์นะครับ ธาตุไฟธาตุไฟเสริมธาตุไฟครับ ด้านข้างอะไรเหมือนกันหมดนะครับ เวลาเราจับมันก็จะติดอยู่ที่มือด้วยเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองขยายดูสักหน่อยเพื่อนๆ เป็นอย่างไร ภาพมันแตกเนาะ กำลังขยายไม่ดีเอาโอเคครับผม ก็คงจะได้ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับผม พระหลวงปู่ทิมอิสริโกในหม้อครับ ในหม้อนี่นะครับ เอาไว้แจกเพื่อนๆเนาะต่อยอดบุญกันสวยครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึง โอเค โอเค โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับผม ก็ถือว่ามาทักทายกันจะพยายามทุกทีแหละ แต่ว่าด้วยภารกิจก็ว่ากันไปแล้วเนาะ แต่ก็จะพยายามนะครับเพื่อนนะ ขอบพระคุณที่ทักทายกันเข้ามา แล้วก็ยังติดตามกันอยู่นะครับ สุดท้ายก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เทพเจ้าแห่งบูรพาทิศนะ บารมีพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่ลมทั้งห้า ได้คุ้มครองปกปักรักษาเราท่านทุกคนครับ ให้อยู่ดีมีสุขเดินทางไปไหน ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยชนะเหนือหมู่มารปราศจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บด้วยประการทั้งปวงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ มีความสุขทุกทิวาราตรีขอบพระคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ